เวลานักเรียนสามารถวาดกราฟอะไรบางอย่างได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถจะทำให้มันอ้วนผอมสูงต่ำลงได้ วิธีทำง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนจาก x เป็นอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่า x เช่น สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ปุ๊บมันจะผอมลงเลยในแนว x ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก x เป็นอะไรบางอย่างที่เล็กๆเช่น x ส่วนสอง x ส่วนสาม x ส่วนสิบ x ส่วนหนึ่งร้อย มันก็จะอ้วนขึ้นในแนว x ในแนว y ก็เหมือนกันถ้าเกิดเราเปลี่ยน y เป็น สอง วาย สาม วาย สิบ วาย หนึ่งร้อย วาย มันจะผอมลงในแนว y ถ้าเกิดเปลี่ยน y เป็นอะไรบางอย่างที่เล็กๆเช่น y ส่วนสอง y ส่วนสาม y ส่วนสี่ y ส่วนสิบ y ส่วนหนึ่งร้อย มันก็จะสูงขึ้นในแนว y ตัวอย่างก็คือ วงกลม วงกลมเนี่ยทุกคนรู้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเนี่ยมันเป็นวงกลมซึ่งรัศมีเท่ากับหนึ่งแล้วก็ศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจาก x เนี่ยเป็น สอง เอ็กซ์ ปุ๊บวงกลมนี้ก็จะผอมลงในแนว x ถ้าเปลี่ยนจาก x เป็น สาม เอ็กซ์ มันยิ่งผอมเข้าไปอีก ขณะเดียวกันในแนว y ถ้าเกิดจะเปลี่ยนจาก y เป็น สอง วาย ก็ผอมลงในแนว y ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก y เป็น สาม วาย ก็ยิ่งผอมเข้าไปอีก ในทางกลับกันถ้าเกิดเราเปลี่ยน x ให้เป็นอะไรบางอย่างที่เล็กๆเช่น x ส่วนสองอ้วนขึ้นในแนว x เปลี่ยน x เป็น x ส่วนสามยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่ ในแนว y ถ้าเกิด เปลี่ยนจาก y เป็นอะไรบางอย่างเล็กๆเช่น y ส่วนสองอ้วนขึ้นในแนว y เปลี่ยนเป็น y ส่วนสามยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ พาราโบลา พาราโบลาเช่น y เท่ากับ x กำลังสองเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยน x ให้เป็นอะไรใหญ่ๆพาราโบลาก็จะผอมผอมผอมถ้าเกิดเปลี่ยน x ให้เป็นอะไรบางอย่าง เล็กๆคูณกับ x อยู่มันก็จะอ้วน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 ขึ้น อันนี้ก็เป็น หลักการซึ่งเราสามารถใช้ในการเปลี่ยนรูปทรงของกราฟที่เราวาดเป็นได้